สวัสดีครับ SunitJo ครับ นี่ครับแมวครับเปอร์เซียนะฮะ อันนี้โอ้หมาก็มีครับวันนี้มาเยอะแยะเลยครับ เราจะให้ขนมปังนะฮะลองดูที่ว่ามันจะใครมีใครทานไหมครับ อ่าหมา อ่าเสืออ่ะ โอ้ ป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้ทานขนมปังนะฮะ อ่าเสืออ่าเสือ อ่าเสืออ่าเสือเสือกินนะครับ นี่ครับ เจ้าเสือครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อป๊อปปี้นะครับ ตัวนู้นแมวเปอร์เซียครับเขาชื่อเปอร์เซีย แมว แมว นี่มีจิ้งจกด้วยนะฮะในนี้นะครับไม่ทราบว่าเข้ามาได้ยังไงครับจิ้งจกครับดูครับ นี่ครับจิ้งจก เดี๋ยวเราเทออกไปนะฮะ เดี๋ยวเราเทไม่รู้แมวแมวจะกินไหมจิ้งจกนะครับนู่นนะครับไปแล้วครับจิ้งจกครับนู่นนู่นนู่นไปแล้วครับจิ้งจกครับโอ้นู่นนะครับโดนตะครุบซะแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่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  อ่าอันฟ้าไม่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  อันฟ้ามานี่เร็วไม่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  มามาอันฟ้ามาอันฟ้าข้ามจิ้งจกมาแล้วครับโอ้ยตายแล้วเฮ้ย อันฟ้าไม่ไม่ไม่อันฟ้าข้ามจิ้งจกมาแล้วครับ นี่ครับจิ้งจกครับโอ้ยอันฟ้า เอาละครับเอาละครับ จิ้งจกตายแน่ครับงานนี้เอาละครับหางหลุดแล้วครับโอ้จิ้งจกครับ